วันนี้คุณหมอจะได้ยิงยาซึมใส่ช้างในรายการเคยยิงด้วยตัวเองไหมครับ
เคยซ้อมอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่ผู้ชายจะเป็นคนยิงค่ะ
พี่ช่วยเป็นตัวอย่างสาธิต
เปรียบเสมือนผมเป็นช้างอะไรอย่างเงี้ย
ไหวไหมพี่
ก็ลองดูฮะ
เดี๋ยวจะให้คุณหมอทายน้ำหนักน้องครับในกรณีที่ไม่มีเครื่องชั่ง
โอ้โห
ผมแสกกลางด้วย
แสกกลางอ่ะ
ให้คุณหมอตอบโดยบวกลบไม่เกิน100 กิโลนะครับ
ประมาณ 2,000 กิโลค่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องคือ ช่วงต่อไปจะชวนกรรมการเล่นเกมผ่านเรื่องราวในอาชีพของคุณหมอครับ
ครับ
ท่านผู้การครับท่านใดได้คะแนนมากที่สุด เรามีของที่ระลึกมอบให้ครับทีมงานครับอวดของหน่อยครับ
โอ้
ต้องให้คุณหมออธิบายแล้วครับว่านี่คือเสื้ออะไรครับ
อันนี้คือรูปหนูเองค่ะ คนนี้ <laughs> แล้วก็รูปช้างนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับหมอตัวเล็กกับคนไข้ตัวใหญ่ค่ะเขียนภาษาอังกฤษอันนี้หนูทำขึ้นไว้เพื่อ ให้ลูกเพจได้สนับสนุนนะคะซื้อเสื้อเพื่อไปเป็นค่าทุนในค่ารักษาช้างค่ะในเพจ
ดีจัง
ซึ่งวันนี้ครับกรรมการหนึ่งท่านจะได้รับเสื้อตัวนี้ครับเดี๋ยวให้ชมภาพ แล้วทายว่าอุปกรณ์ต่อไปนี้เรื่องราวต่อไปนี้คืออะไรนะครับทีมงานครับข้อแรกมาครับ ท่านผู้การครับตรงนี้เลยครับ นี่คือเครื่องมือ ทางการแพทย์ที่ใช้รักษาช้าง ให้ตอบว่า คืออะไรครับเกี่ยวกับผิวหนังของช้างครับ
ง่ายมาก
เอาอีกแล้ว
มันเป็นเทคนิคเสริมความงามครับ
คือ
มันคือเครื่องนวดหน้า
เครื่องนวดหน้า
ให้ช้างครับ
ให้ช้างรู้สึก
มันแบบไอ้ฟ้าๆนั่นตือ ตรงนี้ Thermage
เติมมา
ครับ
นี่คือเครื่องอะไรครับ
เครื่องถอนขนครับ
ไปทางเดียวกับเขาแล้วเหรอเดี๋ยวนี้เราอะ
นี่ผมตอบจริงใจนะทำไมขำกันอ่ะ เอาเขาบอกว่าผิวหนังผมก็คิดว่า
ช้างเป็นขนคุด
เผื่อมีขนอยู่ก็เป็น
โกนขน
ผมคิดว่าถอนขนนะ ครูว่า
เลเซอร์ค่ะ
พี่หอยครับ
Elephant Mart
Elephant Mart คืออะไรอ่ะ
Thermage ไง
อ๋อ Thermage
เกี่ยวกับผิว
ยกกระชับนะ
ยกกระชับช้าง
ทีมงานครับไปดูภาพเฉลยกันครับ
อ๋อดูดสิวเหรอ
ตั้งค่าเครื่องนะครับ ช้างเป็นอะไรครับหมอครับ
อันนี้เป็นแผลกดทับค่ะเป็นช้างป่วยติดเตียงค่ะ
แล้วที่เรายิงไปคืออะไรครับ
ถ้าเป็นแสงสีฟ้าค่ะจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ผิวค่ะ
ฆ่าเชื้อ
ใช่ค่ะ แล้วก็แสงสีแดงช่วยสมานแผลค่ะ
มันเรียกว่าเครื่องอะไรครับคุณหมอฮะ
เครื่องเลเซอร์ค่ะรักษาแผล
เป็นเครื่องเลเซอร์เพื่อ
รักษาแผล
รักษา
ให้แผลหายเร็วขึ้น
รักษาแผล
ยกกระชับ
ไม่ใช่ยกกระชับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ถอนขนคุด
รักษาแผลโดยเฉพาะค่ะ
ไม่ถอนขนคุด
ไม่ค่ะ
1 คะแนนครูเงาะครับ
นี่เราให้คะแนนตัวเองได้เลยใช่ไหมคะโอ้โห
ครูเงาะนำ1 คะแนนครับ
ค่ะ
ลุ้นกันต่อข้อต่อไปครับท่านผู้การครับช้างเชือกนี้ไม่มีแรงครับคุณหมออธิบายเพิ่มเติมครับ
เชือกนี้แก่แล้วค่ะอายุประมาณ64 ปีค่ะชื่อคุณยายดีเลิศ
คุณยายดีเลิศเนี่ยขาไม่มีแรงครับให้ทายว่าเดี๋ยวคุณหมอจะรักษาครับ วิธีรักษาทำอย่างไรครับ
โอ้โห
กายภาพ
สำหรับผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยมีแรงครับ
ก็เหมือนล้างไว้แบบเหมือนเอาเครนอะยกอะแล้วก็อะเดินเหมือนหัดเดินแบบเด็กอะ อะไรแบบนั้นอะ
ครูให้หัดเดินนะครับ
หัดเดินค่ะ
พี่หอยโตครับ
ยืดเหยียด
แต่บางทีเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดคนแบบถ้าคนแบบขาไม่มีแรงบางทีเขาชอบให้ลงไปกายภาพในน้ำเพราะมันจะแบบมันจะน้ำหนักเขาจะดีขึ้น
โตว่ากายภาพในน้ำนะครับ
เออ
พี่หอยครับ
นี่ดี
ผมตอบเอาคอนเทนต์เลย เดินเหมือนคนเดินสายพาน เดี๋ยวจะมีเครื่องสายพานมาเหมือนคนเดิน
บนสายพานแต่เป็นสายพานสำหรับช้าง
ใช่
ใครจะถูกต้องครับ ชมครับ นี่คือช่วยพยุงเขาใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะสอดปากพยุง
โอ้ย
แล้วก็นี่คือล้างสระบำบัดครับเติมน้ำให้เต็มครับ
ใช่ค่ะแล้วก็กิน
กินก่อน
ชิม ตอนแรกไม่กล้าลงค่ะกลัว
โถไม่ต้องกลัวลูก
วิธีการทำแบบนี้เพื่ออะไรคุณหมอครับ
เขาเรียกว่ากายภาพบำบัดค่ะ
อ๋อ
คล้ายๆกับไฮโดรเทอราปี
อ๋อก็คือว่าให้น้ำช่วยพยุงตัวเขานะครับ
เชือกนี้เขาไม่เคยล้มตัวนอนเลยเป็นปีแล้วค่ะเขาจะนอนเฉพาะในน้ำเดี๋ยวเขาก็จะหลับในน้ำเลยค่ะ
โตตอบถูกต้องครับ1 เท่าครับ ข้อต่อไปข้อที่3ครับ
ครับ
อุปกรณ์ที่เห็นนี้ใช้ทำอะไรครับครูว่า
ตะไบเล็บขบ
ตะไบเล็บขบ
เล็บ
เกี่ยวกับเล็บนะ
เกี่ยวกับเล็บ
โตกับพี่หอยครับ
นี่ทำไมใบมีดนี่คือใช้จนทู่อย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็จะต้องทำให้มันคมอยู่ตลอดอะค่ะ
คือมันงอ
อ๋อมันงออยู่แล้วค่ะเพื่อที่จะเซาะ
อุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ย
เซาะอะไรสักอย่าง
อะไรครับเซาะอะไรครับ
เซาะฟัน
เซาะฟัน
ซึ่งช้างไม่มีฟัน
ช้างมีฟันไหมครับ
มีดิ
อ่ะผมเอาเซาะทำทันตกรรม
ทันตกรรมให้กับช้าง
ผมเอาเป็น เวลาล้างแผลที่มันต้องเจาะแบบ
เปิดแผล
คว้านเปิดแผลแล้วก็คว้านพวกอะไรนั้นเหมือนเนาะเหมือนนี่เนาะมีหนองมีฝีมีอะไรเงี้ยครับ
รักษาแผลทำเล็บหรือว่าเกี่ยวกับฟันของช้างชมครับ
เท้าใช่ไหมเล็บอ๋อ
คุณหมอครับส่วนเท้าเขาเป็นอะไรครับเหมือนกระดูกไหมครับ
ฝ่าเท้าเปื่อยค่ะ
เหมือนเล็บไหมครับส่วนนี้ครับ
ใช่ค่ะคล้ายๆเล็บเลยเขาจะไม่เจ็บนะคะเหมือนเราตัดเล็บเลยอันนี้เล็บค่ะอันนี้ส่วนเล็บอันนี้ฝ่าเท้า
เราต้องทำแบบนี้เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเล็บเขาเหมือนจะเปื่อยอะค่ะแล้วก็มีความยาวออกมาเกินไปเราก็ต้องตัดให้เสมอกัน
เหมือนตกแต่ง
ใช่ค่ะ
ตะไบมีตะไบให้ด้วย
ใช่ค่ะคล้ายๆกันเลย
อ๋อจุดนี้เขาจะไม่รู้สึกเลยเหรอคะ
ไม่รู้สึกค่ะเหมือนเราตัดเล็บเลยค่ะเหมือนเราตะไบเล็บแต่เล็บธรรมดา
ครูเงาะ1คะแนนครับ
เย้
สรุปคะแนนเบื้องต้นนะครับครูเงาะ2พี่โต1แล้วก็พี่หอยยัง0อยู่นะครับ
จะบาย
ขั้นช่วงนี้ไว้ก่อนได้เวลาท้าทายคุณหมอครับ
กำลังสมองกำลังมา
คุณหมอครับทีมงานมีโจทย์เกี่ยวกับเรื่อง ความผูกพันที่คุณหมอมีต่อน้องช้างมาท้าทายคุณหมอครับเริ่มจากฟังเสียงนี้ครับ เราได้ยินเสียงอะไรครับ
เสียงช้างนี่แหละ
เสียงเหมือนแตรรถเลยอ่ะ
คุณหมอครับคุณหมอต้องตอบว่าช้างตัวเนี้ย ชื่ออะไร
โอ้โห
คือเราเล่นที่ความผูกพันครับ
เสียงเขาไม่เหมือนกัน
ขออีกทีคุณหมอดูว่าต้องใช้ความคิดครับทีมงานครับพี่ซุปขออีกครั้งครับ คุณหมอวิเคราะห์ว่าช้างตัวนี้ที่เขาเปล่งเสียงแบบนี้อาการเขาเป็นยังไงครับ
ที่เขาเปล่งเสียงแบบนี้นะคะคิดว่าช้างเชือกนี้อายุน่าจะยังไม่เยอะมากค่ะ ดูเป็นเสียงยังเด็กอยู่ ค่ะ
เสียงเด็ก
เขามีความแบบเสียงเหมือนกับ บางถ้าโตหน่อยเขาจะมีเสียงที่เต็มที่กว่านี้ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นเสียงจังหวะที่เขากำลังตกใจ ค่ะ เขาตอบเลย
คาดว่าเป็นช้างอายุประมาณเท่าไหร่ครับ อายุยากไหม
น่าจะเกิน10 ขวบค่ะ
เพศอะไรครับ
เพศเมียค่ะ
ชื่อ
พังบัวสวรรค์
โอ้โหจำชื่อด้วย
พังบัวสวรรค์เพศเมีย ทีมงานครับใช่ไหมครับ
โอ้โหจำยันชื่อ
พังบัวสวรรค์ครับ
อ๋อ เป็นไรอะคะหมอ
คุณหมอจับจากอะไร
เขาเป็นช้างป่วยติดเตียงค่ะที่โรงพยาบาล
คุณหมอจำจากอะไร
หนูจำจากความยาวของเสียงด้วยค่ะความยาวของเสียงแล้วก็พอฟังเสียงมันก็จะเป็นช่วงอายุของเขาด้วยแล้วคือน้องบัวเนี่ยก็คือเป็นช้างที่เคยดูแลด้วยค่ะดูแลอยู่ด้วยแล้วก็เลยจำได้ค่ะ
คุณหมอครับข้อต่อไปจะยากขึ้น
ค่ะ
ทีมงานครับขอโจทย์ที่ยากขึ้นครับ
อันนี้ช้างหรือเป็ด
น่าจะไม่กบก็เป็ดอ่ะ
ทีมงานครับขออีกทีครับ
นี่เสียงอะไรนี่คือเสียงช้างอะไรอะครับ
หนูว่าน่าจะเป็นช้างเด็กนะคะเหมือนกับเพิ่งหัดทำ <laughs> เพิ่งหัดร้องอ่ะ ค่ะเหมือนกับเสียงยังเปล่งออกมาได้แบบไม่เต็มที่
นึกถึงช้างเชือกไหนครับ
นึกถึงช้างเด็กค่ะ
อายุประมาณ
ไม่เกิน2 ปีค่ะคิดว่า
เพศ
เมีย
เพศเมียนะครับ ชื่อ
พังเฟลลี่ค่ะหรือว่าน้องเฟลลี่
โอ้ย
พังเฟลลี่ ทีมงานใช่ไหมครับ
พังเฟลลี่
อ๋อเด็กๆเขาจะมีเสียงอย่างนี้ เนี่ยเด็ก
ๆโอ้โหลูก
พังเฟรนลี่ถูกต้องครับ
เยี่ยม
ผมขออีกสักข้อ
ครับ
คุณหมอครับขอเล่นเกมอีกสักข้อ
ค่ะ
ทีมงานครับข้อสุดท้ายครับ
โอ้
นี่
มันมี2 ตัวป่ะคะ มี2 เชือก
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้คุณหมอต้องวิเคราะห์ครับ
ขออีกรอบนะคะ
ทีมงานขออีกรอบครับคุณหมอเอะใจว่ามี2 เชือกหรือเปล่าครับ
สองเสียง
มันมีเสียงเล็กแล้วก็มีเสียงข้างบนอยู่
ค่ะ มี2 เชือก
คุณหมอ
เสียงแรกจะใหญ่ๆ
คิดว่า2 เชือกนะครับ
แต่ละ10 ล้อ ใช่ค่ะมี2 เสียง2 เชือกค่ะ
มั่นใจว่า2 เชือกนะครับ
มั่นใจค่ะ
และคิดว่า2 เชือกนี้มีตัวไหนกับตัวไหนครับ
เสียงที่เหมือนรถ10 ล้อก่อนนะคะ ที่เสียงแรกทุ้มๆหน่อยน่าจะเป็นเพศผู้ค่ะ
ครับ
ชื่อ
สีดอทองพูนค่ะหรือว่าสีดอมงคล
ทองพูนนะครับแล้วเสียงที่2ครับ
เสียงที่2น่าจะเป็นเพศเมียค่ะเสียงออก แหลมๆคิดว่าน่าจะเป็น พังสาลิกาค่ะ
ทองพูนกับสาลิกาใช่ไหมครับ สาลิกาและทองพูนถูกต้องครับ โจทย์นี้แสดงว่าคุณหมอผูกพัน
มาก
และจดจำกับช้างคนไข้ได้ดีมากครับพี่ครับ มีคุณหมอมารายการเราแล้วพี่ช่วยเป็นตัวอย่างสาธิต ให้คุณหมอตรวจสุขภาพ
สุขภาพครับเปรียบเสมือนผมเป็นช้างอะไรอย่างเงี้ย
ไหวไหมพี่
ก็ลองดูฮะลองตรวจดูมันวิธีการมันอันเดียวกันกับคนหรือเปล่า
เกรงใจพี่ทีมงานครับ
บ้า
ขอเชิญแขกรับเชิญของเราครับ
เอา
เฮ้ย
ช้างเลยเหรอ
มีจริงเหรอ
โอ้โห
อุ้ยผมแสกกลางด้วย
แสกกลางอ่ะ
เฮ้ย
โอเคมาโอเคครับ
นี่ก็เป็นครั้งแรก
ครับสวัสดี
ที่รายการเราได้ต้อนรับน้องช้างนะครับ
อุ้ย
พี่เจตนะครับน้องภูเบศนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับราชบุรีครับ
สวัสดีครับเสียงหน่อยครับสวัสดีครับสวย
ทีมงานติดไวเลสให้น้องหรือยังครับ
ต้องใช้เหรอฮะเสียงเขากังวานอยู่แล้ว
ไม่ต้องก็ได้นะครับเริ่มการรอเล่นเกมกับเรานะครับ จะให้หมอโบตรวจสุขภาพเบื้องต้น ไหนๆมารายการแล้วว่าอาการน้องมีตรงไหนน่ากังวลไหมหรือว่าแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ เขาลุกแล้วครับ
โอเคครับ
โอ้โห
ข้อเข่าดีเหลือเกิน
คุณหมออยากตรวจส่วนไหนก่อนครับ
เอาตั้งแต่ส่วนหัวลงไปท้ายก็แล้วกันนะคะ
ได้เลยครับ
ส่วนที่อยู่หัวสุดหน้าสุดก็คืองวงค่ะเดี๋ยวจะตรวจบริเวณปลายงวงค่ะ
บนสูงเร็ว
คุณหมอตรวจปลายงวงเพื่อดูอะไรครับ
เพื่อดูความชุ่มชื่นของปลายงวงค่ะปกติแล้วเนี่ยปลายงวงเขาจะมีน้ำอยู่ตลอดเวลาค่ะถ้าเกิดว่าแห้งเนี่ยก็อาจจะทำให้เขาแบบไม่สบายได้ตัวร้อนได้
ช่วยจับงวงน้องให้ทางบ้านดูได้ไหมครับ
ยิ้มเร็วบน
สูง bye bye เร็ว bye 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 บนสูงบนสูงโอเคโอเคโอเค
คุณหมอดูจากลักษณะงวงแล้วเป็นไงครับ
ตอนนี้คือชุ่มชื่นค่ะน้ำมีน้ำติดมือค่ะก็คือปกติดีค่ะถ้าตัวที่ป่วยเนี่ยงวงเขาจะปลายงวงเขาจะแห้งค่ะ
ดูส่วนไหนต่อดีครับ
ส่วนไหนต่อดวงตาก็ได้ค่ะ
ครับ
ดวงตาก็คือปกติเนี่ยช้างจะมีน้ำตาไหลมาอยู่ประมาณคืบหนึ่งตลอดเวลาอยู่แล้วอันนี้คือปกติ ค่ะมีน้ำตาไหล
ไม่มีอาการป่วย
ใช่ค่ะดวงตาก็จะสดใส
ท่านผู้การครับได้เวลาเข้าสู่โจทย์ของเราแล้ว
ครับ
ท่านผู้การครับช้างเนี่ยเขามีฟัน
ครับ
แต่ฟันไม่นับเป็นซี่ใช่ไหมคุณหมอฮะ
นับเป็นแผงค่ะ
นับเป็นแผงครับและนี่คือคำถามครับช้างมีฟันกี่แผงครับ
4 แผง
พี่หอยว่า4นะครับครูว่า6ครับพี่โต
5แล้วนะครับ
โตว่า5คุณหมอครับช้างทุกตัวจะเท่ากันไหมครับ
เท่ากันค่ะ
อ๋อจะเท่ากันเหมือนกับคน
ยกเว้นว่าช่วงแก่ๆฟันไม่มีอะไรเงี้ยก็จะไม่มี
แต่ช้างที่สมบูรณ์จะต้องมีฟันเท่ากัน
ใช่ค่ะ
มีคนตอบว่า4ว่า6ว่า5มีคนตอบถูกไหมครับ
มีคนตอบถูกค่ะ
มีคนตอบถูก
ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
คุณเพื่อนรักสัตว์เอ้ยเปล่า
ใช่ฮะ
นี่คือความรู้
ความรู้ที่สะสมมา
เพื่อนรัก
สัตว์เลย
เคยถามมาแล้ว
เคยแต่ไม่เคยถามเรื่องเกี่ยวกับฟันแต่
อ๋ออันนี้เดา
เดา
อันนี้เดาคุณหมอครับช่วยเฉลยได้ไหมครับ
ช้างมีฟันทั้งหมด4แผงค่ะบน2แผงล่าง2แผงค่ะ
พอใช้เขาอ้าปากโชว์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้ครับ
เดี๋ยวลองให้อ้าปากโชว์เพื่อเฉลยนะครับ
ได้ครับคอยนั่งลงมานั่งลงนั่งลงดีๆอ้าวยิ้มหน่อยบนสูงยิ้มอ้าปากสวย
อ๋ออยู่ข้างใน
อ๋ออยู่ข้างในนะครับ
ข้างในครับเป็นแถวนะครับ
1 2 3 4 แผงครับ
โอเคครับ
โอ้โห
พี่หอย1คะแนนครับ
ต่อมาเราก็จะตรวจพวกชีพจร
คุณหมอสักครู่นะครับ
ชีพจร
ถ้าเราตรวจชีพจรคนเนี่ยตรวจที่ไหนครับ
ตรวจที่ข้อมือหรือคอ
ที่คอท่านผู้ชมครับตรวจชีพจรช้างตรวจที่ไหนครับ กรรมการครับเชิญเลยครับ
ที่หูค่ะ
ครูว่าหูนะครับ
ค่ะ
โตกับพี่หอยครับ
ลิ้น
พี่หอยว่าลิ้นครับ
จ้า
โตครับ
ตรวจที่เท้าครับ
โตว่าเท้าครับมีคนตอบว่าหูลิ้นเท้าสมมุติว่าถ้าจะต้องตรวจชีพจรคุณหมอตรวจเลยครับ
ได้ค่ะ
ค่อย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 โอเค
นี่
เป๊ะ
จะตรวจบริเวณหลังใบหูค่ะเป็นหลอดเลือดแดงค่ะ เราจะรู้สึกตุ๊บๆที่มือ
ชีพจรเขาเป็นยังไงครับ
ชีพจรของเขาตอนนี้น่าจะตื่นเต้นนะคะเต้นเร็วแล้วก็แรง ค่ะ
ออกทีวีครั้งแรก
เป็นไปได้
ลูก
ครับ
คุณหมอครับตรวจสุขภาพต่อเลยครับ
ค่ะต่อไปเราก็จะตรวจพวกเท้าค่ะพวกเท้าแล้วก็เล็บฝ่าเท้า เดี๋ยวอันนี้นอน
ลง ราชานอนลงไปเลย นอนครับนอนลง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 
ลูก
นอนลงไปนอนลงไปนอนลงไปนอนลง
ไปเอเอ
นอนลงนอนลงเองเองคลีโอเค เชิญครับคุณหมอครับ
เชื่อนะ
สำหรับพวกเล็บกับฝ่าเท้านะคะอย่างที่เราเคยเห็นก็คือปกติช้างเนี่ยจะมีฝ่าเท้าที่แข็งค่ะแล้วก็อาจจะมีรอยขรุขระเหมือนกับดอกยางเล็กน้อยค่ะแล้วแต่สภาพการเลี้ยงอย่างของน้องเนี่ยน้องจะอยู่บนพื้นเรียบพื้นปูนเยอะ ฝ่าเท้าน้องก็จะเรียบกว่าช้างปกตินิดนึงค่ะ ฝ่าเท้าที่ดีคือจะต้องแข็งค่ะกดไปก็คือจะต้องไม่นิ่มแล้วก็ไม่ลอกเป็นชั้นต้องอยู่เป็นชั้นเดียวกัน
นอนลงเร็วไม่เอาลูก
แป๊บนึงโอ้โหใจร้อน
ใจร้อน
นอนลงมา
สุขภาพน้องดีไหมครับ
โดยรวมโอเคค่ะดี
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ครับ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ถ้าเราอยากรู้น้ำหนักน้อง
ลุกขึ้นมาถอย
สามารถวัดจาก ร่างกายน้องได้ครับ ในกรณีที่ไม่มีเครื่องชั่ง ควานครับควานรู้น้ำหนักน้องใช่ไหมครับ
รู้จักรู้ครับ
ควานรู้น้ำหนักน้อง
เพิ่งจะชั่งเมื่อสักครู่ด้วย
เดี๋ยวจะให้คุณหมอทายน้ำหนักน้องครับ
ก้น
วัดจากก้น
เส้นรอบวงของขา
เส้นรอบวงของขา
วัดที่รอบเอวไหมครับ
พี่หอยว่าก้น
ครับ
ครูว่ารอบขา
ค่ะ
โตว่ารอบเอวคุณหมอครับถ้าอยากจะรู้น้ำหนักน้องเท่าไหร่เนี่ยคุณหมอครับจะวัดยังไงครับ
ที่จริงมีหลายจุดเลยค่ะหนึ่งที่นิยมกันมากๆก็คือรอบอก
รอบอก
สองก็คือความยาวตัวสามก็คือความสูงและสี่ที่พี่ก็ตอบใกล้เคียงก็คือรอบเท้าค่ะแต่พี่ก็ตอบรอบขา <laughs> รอบเท้าค่ะรอบเท้าตรงนี้รอบเท้าตรงนี้
คุณหมอลองประเมินน้ำหนักน้องว่าเท่าไหร่ครับ
ถ้าหนูประเมินปกติหนูจะประเมินด้วยสายตา
อ๋อสายตารู้เลยเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับพี่เจษฎาครับ
อันนี้เราพับได้คะแนนแล้วป่ะคะ
ได้เลย
ได้แล้วนะเหรอ
พี่รบกวนเขียนน้ำหนัก
ได้ครับ
เพราะคุณหมอยังไม่เห็นครับ
ครับ
เขาขี้เล่นเลยนะเขาจะเล่น
ใช่เขาเริ่ม
ราชาไม่เล่น
เริ่มสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้ว
ราชาจะเขียนด้วยลูก คุณหมออย่าเพิ่งดูนะครับ พวกเราครับ
โอเค
โอเค
อ๋อแล้ววัดจากเท้ารู้เลยเหรอครับ
ให้คุณหมอตอบโดยบวกลบไม่เกิน100กิโลนะครับ คุณหมอครับลองประเมินครับถ้าเกิดจากสายตา
ถ้าเกิดว่าดูจากสายตานะคะแล้วก็ดูจากวัย หนูคิดว่าน่าจะประมาณ2,000 กิโลค่ะหรือว่า2 ตัน
ประมาณ2 ตัน
ใช่ค่ะ
แล้ววัดลองวัดรอบเท้าประเมินช่วยดีไหมครับ
เป็นรอบอกก็ได้ค่ะจะไม่
รอบอกได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะวัดรอบอกนะครับ
โยนมาเลยลูก
ให้คุณหมอตอบโดยบวกลบไม่เกิน100กิโลนะครับ
อ้าวนี่ครับ ครับผม
คุณหมอวัดได้ประมาณตัวเลขเท่าไหร่ครับ
วัดได้ประมาณ3 เมตรค่ะ
3 เมตรแล้วประเมินน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 2,000 กิโลค่ะ
เราให้บวกลบได้ไม่เกิน100นะครับ
ครับ
คุณหมอตอบ 2,000 นะครับ
ค่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องคือ
2,070 กิโลครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับคุณหมอถูกทุกข้อเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
และตรงนี้นะครับบนเวทีของเราการแข่งขันจบแล้วนะครับผู้ชนะคือครูเงาะครับ ขอบคุณพี่ควานของเรานะครับพี่ควานเจษดาและน้องภูเบศครับ
ครับสวยๆเร็ว
และดังๆให้กับพลายราชาบุรีครับ
สวยครับเร็วครับยืนสูงดีๆยืนสูงยืน
เดี๋ยวให้น้องไปพักก่อนครับ
โอ้โห
โอเคครับ
โอ้โห
สง่างาม
โอ้โห
เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเรา
จริง
ครับ
ท่านผู้การครับการดูแลรักษาช้างเนี่ยเป็นเรื่องที่เหนื่อยและหนัก แต่คุณหมอโบก็รักที่จะทำครับควบคู่ไปกับการดูแลรักษาคุณแม่ที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ทั้ง3ท่านรู้จักกับหมอโบรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอบคุณคุณหมอโบที่รักช้างไทยนะครับ ผมว่า น้องช้างก็รักคุณหมอนะเมื่อกี้ดูจากสายตาที่ น้องช้างมองคุณหมอนะผมรู้สึกได้นะฮะว่าเขาเข้าใจว่าคนคนนี้ ต้องเป็นคนที่รักช้างมากๆแล้วก็ชื่นชมความแข็งแกร่งของหมอนะฮะ ผมว่าถ้าวันหนึ่งสมมุตินะฮะสมมุติว่า คุณแม่จำเราไม่ได้อะ ผมเชื่อว่าผมไม่น่าจะจัดการชีวิตของผม ได้อะผมว่ามัน สะเทือนใจมากแต่คุณหมอจัดการมันได้นะผมเชื่อว่าจัดการด้วยความรักของคุณหมอเอง คุณหมอแข็งแกร่งมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับความฝันของคุณหมอโบคือว่าอยากเห็นช้างมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีครับที่มารายการวันนี้ครับคุณหมอฝันอยากได้งบประมาณไปดูแลช้างครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเราชัดเจนมากค่ะ
ครับ
เราทั้ง3คนให้ ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณหมอครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตคุณหมอเรื่องราวความรักความผูกพันที่คุณหมอมีต่อเหล่าช้างและความเป็นลูกที่ดีของคุณหมอให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมและศรัทธาในคุณหมอมากนะครับทาง King Power ทราบแล้วว่าอะไรคือความฝันของคุณหมอทาง King Power ยินดีมอบงบประมาณผ่านคุณหมอนะครับ 40,000 บาทจาก King Power ครับ คุณหมอครับและพิเศษสุดครับรบกวนคุณหมอยืนตรงนี้ครับ มีของขวัญพิเศษอยากมอบให้คุณหมอครับ
ผมอยู่กับหมอโบมาก็ประมาณ5 ปีกว่าๆได้นะครับ หมอโบในส่วนความคิดของผมนะครับเป็นคนที่ว่า มีนิสัยดี กับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็เก่งขยันอดทน ยอมเสียสละ
ก็คือหมอโบเป็นคนที่ว่าสอนทุกอย่างครับเพราะว่าผมไม่เคยทำเกี่ยวกับช้างมาเลยในชีวิต
ให้ความรู้แต่ความบอกความจ้างดีมาก เก่งมากๆเลยรู้สึกผู้ปันนะก็หมอโบแกเป็นหมอที่ดีมากเลย
หมอโบเป็นคนที่จริงจังกับงานมากแล้วก็เวลาทำอะไรก็คือจะทุ่มเทมากเหมือนอย่างเช่นถ้าเกิดว่าช้างมาตอนดึกอะไรแบบนี้ค่ะก็คือหมอโบก็จะ ลงมาดูปุ๊บเลยแบบนี้ค่ะ
ไม่ทิ้งลูกน้องไม่ทิ้งเพื่อนร่วมงาน อยู่กันขนาดฝนตกเป็น 3-4 ชั่วโมงแกยังนั่งอยู่กับพวกเราจนกว่าภารกิจจะสำเร็จ
ผมก็อยากจะให้หมอโบกินข้าวเยอะๆกินตรงเวลา รักษาสุขภาพพักผ่อนเยอะๆเยอะกว่านี้ครับหาเวลาไปพักผ่อน เพื่อให้ได้สุขภาพที่แข็งแรงและค่อยกลับมาลุยงานที่คุณหมอรักนะครับ
ก็หมอโบออกไปแล้วหมอโบก็อย่าลืมกลับมาเยี่ยมโรงพยาบาลช้างกระบี่ด้วยนะคะ
ถ้ามีโอกาสก็คือแวะเข้ามาหาบ้างนะครับคนยังเหมือนเดิมกับหมอโบทุกคนนะครับยังรักและคิดถึงหมอโบทุกคนครับ
ใจลึกๆของผมเองผมไม่อยากให้ไปเหมือนกันแต่ถ้าน้องอยากไป ผมก็ ขอให้น้องได้ มีความสุขกับงานใหม่ แต่ผมว่าหมอโบอยู่ที่ไหนก็มีความสุขได้ทำให้เพื่อนร่วมงาน ทุกคนมีความสุขได้ เพราะความดีของแกและความ ที่ว่าช่วยเหลือลูกน้องทุกคน
นี่คือความรู้สึกจากใจนะครับจากเพื่อนร่วมงานแล้วก็ช้างคนไข้ของคุณหมอครับคุณหมอครับถ้าเราพูดความรู้สึกในใจตรงนี้ได้ถ้าหากว่าแม่ รับรู้ความรู้สึกคุณหมอได้พี่ซุปว่าในภาษาร่างกายแม่จะสื่อสารไม่ถึงแต่มันจะมีสัญญาณบางช่วงที่เชื่อว่าแม่กับหมอเชื่อมโยงกันได้ หมออยากจะพูดอะไรกับคุณแม่คุณหมอพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับ
จริงๆก็ เสียใจนะคะที่ วันที่เราประสบความสำเร็จนะคะ วันที่เรา มีคนรู้จักแล้วก็ได้รับการยกย่องแม้กับ จำลูกไม่ได้ แต่ก็ไม่พื้อ แม้เห็นความสำเร็จของลูกแล้ว และลูกก็คิดว่าแม่สัมผัสได้ค่ะ ไม่ว่าแม่จะอยู่ที่ไหนเป็นใครตอนนี้จำลูกได้ไหม แต่ลูกก็จะรักแล้วก็ดูแลแม่ไปตลอดไม่ต้องกลัวนะว่าจะต้องอยู่คนเดียวอยู่ด้วยตลอดชีวิตค่ะ
หมอครับพี่ซุปไม่ใช่หมอพี่ซุปอาจจะพูดเรื่องนี้ได้ไม่ชัดเจนพี่ซุปเชื่อว่า ภาษากายอาจจะสื่อเหมือนแม่จำหมอไม่ได้ แต่ในส่วนลึกในใจพี่ซุปว่าแม่น่าจะไม่เคยลืมหมอเพียงแต่แม่สื่อสารไม่ได้ และคนทั้งประเทศรู้ว่า พ่อแม่คนไหนเลี้ยงลูกได้ดีขนาดนี้ รู้ว่าคุณหมอคือลูกของใคร นี่คือ นางฟ้าของเหล่าช้างและแบบอย่างของลูกที่ดีครับคุณหมอโบครับขอบคุณมากที่มารายการนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอเชิญทางนี้เลยครับ เป็นงานที่หนักทั้งสองส่วนเลย ทั้งดูแลช้างแล้วก็ดูแลคุณแม่แต่คุณหมอไม่บกพร่องเลย
คนดีอ่ะ นี่คือคนดีนะ
ใช่
พี่ซุป
จิตใจนะ
ดีแบบใสใสออกมาเลยอ่ะ
จิตใจอยากช่วยเหลือคืออยากช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกก็คือช้างนะครับในขณะเดียวกันก็ไม่อยากที่จะอยู่ห่างจากแม่ที่คุณหมอย้ายนี่คือย้ายที่ทำงานครับ
เพื่อที่จะไปได้อยู่กับแม่
ยังได้ทำงานอยู่ยังได้ดูแลช้างอยู่เพียงแต่ว่าจะได้ใกล้แม่มากขึ้นผมว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกในฐานะของสัตวแพทย์แล้วก็ลูกที่ดีที่จะได้ดูแลแม่นะครับ
ค่ะ
ท่านผู้การครับงานสุดท้ายของเราในโอกาสฉลอง
จ้ะ
33 ปีซุปเปอร์จิ๋วกับ Super10 Run ครับเราจะวิ่งกันที่สวนรถไฟนะครับวันที่ 21 มกราคมนี้นะครับจะเปิดให้จองบัตรนะครับหรือว่าจำหน่าย bib เนี่ยวันที่ 2 ธันวาคมครับท่านผู้การครับอยากจะอธิบายว่า
จ้ะ
bib เนี่ยก็คือค่าสมัครในการวิ่ง
ค่ะ
เราตั้งไว้ที่ราคา 1,000 บาทแต่ 1,000 บาทเนี่ยทำบุญ 100% มอบให้กับกสศกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาและคำถามถามว่าท่านสมัครวิ่งกับเราแล้วได้อะไรบ้าง
นี่แหละ
ได้เสื้อ1ตัวนะครับเสื้อกับ bib จะส่งให้ถึงบ้านเลยครับค่าใช้จ่ายในการส่งเนี่ยซุปเปอร์จิ๋วดูแลให้
จัดให้อีก
โอ้โห
ไปที่วันงานนะครับจะได้รับกระเป๋า1ใบกระเป๋า1ใบ วิ่งเข้าเส้นชัยทุกคนได้รับเหรียญครับเหรียญ
นี่
นี่โอ้โหเหรียญนี่น้ำหนักดีมาก
เหรียญลงทุนจังเลยอะคุณ
และชาย 10 หญิง 10 แรกที่เข้าเส้นชัยได้รับรองเท้าจาก Left Runner มูลค่า 4,290 บาท
ทุกคนช่วยได้ถ้าเกิดมาวิ่งไม่ได้โอนมาช่วยก็ได้ทั้งหมดนี้ก็
ไม่หักค่าใช้จ่าย
ไม่หักค่าใช้จ่าย
ไม่หักค่าใช้จ่ายเลย
เอาไปลดหย่อนภาษีได้2เท่าเลยนะคะ
ลดหย่อน2เท่าสนใจนะครับไปดูรายละเอียดได้ที่แฟนเพจของเรานะครับ super10 ซุปเปอร์จิ๋วนะครับ
ต้องรีบ
ต้องรีบ
ต้องรีบนะครับต้องรีบนะครับท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ